สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าไปไหนกันเนี่ยพาผมนั่งรถไปไหน
วันนี้นะครับผม
อ่า
ก็เดี๋ยวไปรับลูกค้ากัน ทราบมาว่าลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดน่านคือรถมาตั้งแต่ช่วงกลางดึก ตอนนี้ลูกค้าก็คือมาถึงในกรุงเทพแล้ว แล้วก็นัดกันที่ เวสเกตบางใหญ่ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมก็ขออนุญาตขับรถก่อนละกันนะครับผมอาจจะไป
ครับผม
เห็นหน้าลูกค้ากันอีกทีหนึ่งเลย
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาในตัวเมืองกรุงเทพแล้วเนาะอัปเดตกันหน่อยครับพี่ฟุกก็ตอนนี้รับลูกค้ามาแล้ว
ครับพอดีลูกค้าไม่ค่อยสะดวกออกสื่อสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปพบกันที่ประเทศ KR
ครับ ประเทศ KR Smart Car นะครับ
ก็เป็นเวลา 4:30
นี่น่าจะคนเท่ <laughs> อยากเห็นแค่นี้แหละ
ธร รมดาสรุปแล้วลูกค้าเลือกเป็นคันนี้นะ เป็น D-Max All New ปี 19 ปลายๆจด20 รถมีเครื่องเสียง มีล้อแล้วนี่ลูกค้าอยากได้ท่อซิ่งก็สลับให้เรียบร้อยจบกันไปไม่ถึง 400,000 ก็บอกแล้วนะครับผมก็ลองเข้ามาคุยกัน ตอนนี้ก็คือลูกค้าขึ้นไปเซ็นเอกสารชำระเงินจบสดเป็นที่เรียบร้อย จะมีการขัดล้างเพราะเดี๋ยวลูกค้าก็จะกลับจังหวัดน่านเลย นี่ครับเกือบ6 โมงแล้วเพื่อลูกค้านะครับผมพนักงานก็อยู่ทำรถจนเสร็จก็มี ขัดล้างแล้วก็มีเก็บสปาแล้วก็มีเปลี่ยนท่อให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าเอาท่อออกท้ายแล้วก็ไปตั้งสูตรมาแล้วทีมงานก็เก็บเคลือบเงาให้ ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาประมาณ 6:18 น.นะครับผมตรงกับเลขป้ายทะเบียนพอดีเลยนะครับอันนี้นะขัดล้างทำสปาทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่รถเข้าไฟเป็นไงครับสวยเลี่ยมเงาเวียมสวยว้าวไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นรถมือสองเราก็อยู่กับรถมือสองมานานนะแต่เราก็ยังคิดว่ารถคันนี้มันเหมือนรถป้ายแดงอยู่เลยมันไม่จริงระหว่างนี้ก็ลูกค้ากำลังเก็บของอยู่เพราะลูกค้าไม่ได้มีเลิกไงเดี๋ยวน่าจะไปหาที่พักแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลูกค้าเห็นว่าจะเดินทางกลับช่วงเช้านะครับ